หิวมากเกาเหลาน่องไก่ แบบถ้วยกะลาก๋วยเตี๋ยวถ้วยกะลาน่ารักไหม อยากหยิบขึ้นมาแต่ว่ามันร้อนอ่ะดูดิ ลูกดูน่องไก่ ดูมือสั่นมากหิวแล้วเนี่ยดูมือ <laughs> กินลวกจิ้มก่อนดีกว่า เขาจะมีน้ำจิ้มแบบนี้มาให้ มีไส้ กินเลยกินได้เลยลูก อันนี้ต้มยำของลูกของหนูใช่ไหม
ใช่
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ เจอไก่ขานี้ไปก็อิ่มเลยเนี่ย
ไก่ใหญ่เนาะ
อยากจะจับขึ้นมา ได้อยู่
จับเลย
เปื่อยมาก ไก่แบบยุ่ยๆลูกซูมมาเร็วๆเนื้อไก่ดู ตอนนี้คือหนีลูกค้ามากินข้าวก่อนนะคะพักเบรกก่อนคือหิวมาก ดูดิ ได้เยอะมากน่องไก่น่องนึง
เปื่อยมากเลย
ดูดิ จุยซี่เวอร์ กินข้าวคนเดียวไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีผัว มาละ ลูกกินได้เลยของลูกอ่ะ ขโมยหนังไก่เอามาด้วยสั่งในตอมา อยากกินหนังไก่ทอด คือต้มยำอ่ะน่ากินมากของบอมอ่ะ แล้วก็
เอามาทำอะไรแท่งยางโม
หนึ่งของไทยด้วย การนักรบพิจารณา
อ๋อนึกว่าเอาแท่งยางโมมาแยงหลังก๋วยเตี๋ยว
ไหวไหวพอแก
อุ้ย
อันนี้กล้วยไหว้พระที่บ้านทุกคนแล้วก็ เอาหวีใหญ่ๆให้เพื่อนไปหมดละแต่ว่าอยากกินเพื่อเป็นสิริมงคลลูกใหญ่มากเลย
ว่าจะของดีๆเนาะ
จะได้ปังๆจะได้ปังๆเฮงๆรวยๆงวดนี้รวยแล้วรวยรวย หนูกินได้เลยตามสบายเลยไม่ได้อยู่ในคลิปอันนั้นนะ มากับผู้ชาย กว่าจะได้กินข้าวเราผู้ชายเลิกเรียนสูจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ย ชีวิตของกระเทยเฒ่า ดูของน้องดิ ลองถ่ายแต่ถ้วยน้องไว้เห็นปะ น่ากินมาก ช่วงนี้ลูกสาวมีความรักโอเด็ตก็จะโดดเดี่ยวนิดนึง
โอ้
เวลาแต่ก่อนเวลาไปไหนลูกสาวจะนั่งเบาะข้างๆเวลาขับรถใช่ไหมทุกวันนี้เขานั่งข้างหลังกับแฟนนะโอเด็ตต้องเป็นคนขับรถเหมือนเป็นโบ๊ทอะทุกคนรู้สึกเงาๆยังไงไม่รู้
เดี๋ยวก็มีรอพอนะหมู่บ้านมาขับให้
จะมีผัวไหมเนี่ยชาติเนี้ย ดูคำนี้คำเป้งๆลูกมา ไก่เปื่อยมากอร่อยอ่ะไม่ต้องปรุงเลย ข้าวมื้อแรกของวันนี้ตอน 4 โมงเย็น ลวกจิ้ม มา ตักแล้วใช่ไหม ใครเห็นกูตาย มาลูกกลับกล้องเดี๋ยวไม่ให้ดูของลูกลูกกินดู แล้ว ลองชิมไม่ต้องเขินค่ะฉันไม่ถ่ายแฟนเธอหรอก กลัวออกกล้องไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไหนรีวิวให้แม่ดูเดี๋ยว
แต่เป็นข้นเหรอแม่ ข้นเหมือนน้ำเลยอ่ะ
ชิมดู ข้นเหมือนน้ำอะไร ฮัลโหลคุณตำรวจนะ
ไม่ต้องปรุงเลยนะ
<laughs> ใช่ไหม อ่ะชิมลูกเจี้ยมแม่ชิมดู น้ำจิ้มมันอยู่นี่น้ำจิ้มมันเป็นแบบนี้
น้ำจิ้มมะขามเหรอ
ลูกกินได้นะน้ำจิ้มอ่ะ
โอเค
ให้เห็นแขนแวบๆไปแล้วเอ้ยเข้ามากับแฟนว่ะเหนื่อยว่ะทุกคนเขามีแฟนแล้วว่ะโอเดี๋ยวจะเหงาแล้วลูกสาวอ่ะ ในซดไข่คำใหญ่ๆให้ดูหน่อยซิอยากกินอยากเห็นลูกสาวซดไข่อ่ะ เหลือกตาด้วย เออ <laughs> เรียบร้อยแบบแปลกๆทุกคนเนี่ยของกินเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวกะลาอยู่เส้น345เนาะปทุม หนังไก่ บรรยากาศร้านจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ให้เห็นผู้ชายบอมเดี๋ยวมันจะเห็น กล้วยดูดิ กล้วยไหว้พระทุกคนที่บ้านเอามาด้วย ยาวมาก อร่อยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ไปลูกจัดการ